สวัสดีครับพบกับรายการนิคมลุยสวนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านนาคลองตำบลตานีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ จะพามาดูบ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของไอ้ที่สุขนะครับ ซึ่งเป็นแฟนคลับนะครับอยู่บ้านนาคลองนี่แหละครับมาเยี่ยมยามถามข่าวดูนะครับเดี๋ยวเราไปให้ไอ้ที่สุขพาชม บรรยากาศสวน ไร่นาบ้านเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับครับนี่คือพี่ที่สุขนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาพามาดู
ครับผม
ที่นาเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านนาคลองนะครับที่สุขก็เริ่ม เริ่มทำมากี่ปีแล้วครับนี่
เออ ทำปีนี้ปีแรกนะครับ แต่ว่า
ปีแรกนะครับ
วางแผนมา มาหลายปีเหมือนกัน
อืมพื้นที่กี่ไร่ครับ
ตรงนี้สิบสี่ไร่ครับผม
ครับเดี๋ยวมาดูปีแรกนี่กล้วยนี่ลงมาเมื่อไหร่ครับ
ได้เดือนหนึ่งครับนี่
โอ้โหเดือนหนึ่งสูงขนาดนี้เลย
เดือนหนึ่ง เป็นกล้วยน้ำว้า
ถึงไหนครับนี่สิบสี่ไร่นี่
เออถึงตรงนู้น ที่หญ้ารกๆหน่อย
อยากลกๆงูนนะครับ อืมครับนี่เรา นี่เป็นทางเดินเข้ามาอีกทางนะครับก็เดินเลาะๆดูนะครับ วันนี้พาชมโปรเจกต์ ปีแรกของที่สุขนะครับคือวางแผนไว้ ใน คือจะทำทำสวนไปด้วยทำนาไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงทำผสมผสานนั่นแหละครับ
ผสมผสาน
ครับเดี๋ยวเราดูนี่ครับกล้วยลงลงช่วงเดือนไหนครับกล้วยนี่
เออ พฤษภาครับพฤษภา
พฤษภา
พฤษภามิถุนา
นี่คือนาข้าวนะครับ ข้าวก็นี่เป็นคลองไส้ไก่หรือเปล่าครับที่อยู่ข้างในนี่
ครับของไส้ไก่
ทะลุถึงกันไหม
ทะลุถึงกันครับไปหาสระเลย
อ๋อรอบเลย
อ่ารอบเข้าไปสระ
ตัว อืม นี่มีห้องน้ำห้องท่านะครับคือวางปีแรกทำได้ขนาดนี้นะครับมีโครงสร้างแล้วก็มีเถียงนานะครับอยู่ฝั่งนู้นคือเถียงนาเดี๋ยวเราจะพาไปดูเถียงนา อันนี้คนละเจ้าใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อแต่เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับตรงนี้
เป็นพี่เป็นน้อง
มีมีเดี๋ยวค่อยค่อยเดินดูนะครับรอบๆนี้ดูที่ที่สุดก่อนนะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นนะครับเรามาช่วงตอนนี้ก็ ต้นเดือนกันยาหกสี่นะครับ วันที่ สองกันยายนสองห้าหกสี่
อันนี้เจาะต่อน้ำครับนี่
โอ้เจาะน้ำ
แต่ยังไม่ได้ติด
อืม คือขุดขุดก็คือขุดช่วงเดือนไหนครับขุดนาเนี่ย
เอ่อเมษาครับผม
โอ้เมษานี่นี่คือกันยาก็มา
เมษาพฤษภาพฤษภา
อ๋อประมาณเมษาพฤษภานี่อ๋อ
ครับผม
เสร็จพฤษภานะครับนี่ก็ก็เห็นผลแล้วนี่ได้ดินมันไม่ค่อยยุบเท่าไหร่นะ
ครับ
เราเดินเนี่ย ดินแน่นดีครับ
ดินแน่น อันนี้กล้วย
เออ เออออกแล้วนะครับกล้วยกล้วยน้ำว้านี่นะครับ อืม ก็จะมีหนองหนองขุดใหม่ใช่ไหม
อ่า
หนองเราขุดใหม่
อันนี้ขุดขุดใหม่ที่ของพี่สาวตัวเนี้ย
อันนี้ของพี่สาวแต่น้องที่สุขเองก็ขุดตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ขุดขุดสระตรงนู้นครับ
เออแต่แต่ก็จ้างจ้างเหมารวมกับค่าคลองค่าทำอ่าทางเดินอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เอ่อตัวนั้นน่ะจะเป็นของโครงการครับสระ
อ๋อโครงการครับ
สระ ใช่แล้วก็เราวางแผนไว้ขุดด้านบน
อืม
วางแผนขุดด้านบนแล้วก็ตรงนี้ ให้ต่ำแล้วก็ระบบ เลี้ยงปลาในนาข้าวได้อ่าเป็น
ก็คือทำเป็นไส้ไก่รอบเลี้ยงปลาเลี้ยงอืม
รอบ
ครับโครงการสองพันห้า
ใช่
อ่าบ่อของเรานะแต่ว่าเบ็ดเสร็จนี่เราเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการลอกหรือว่าขุดนี่ครับ
ครับผม เอ่อตรงนู้น เสียค่าสระเนี่ยสองพันห้าแล้วก็ขุดตรงนี้
คลองไส้ไก่
ของไส้ไก่นี่เจ็ดพัน
โอ
เมา
้ ครับ
เจ็ดพัน
โอ้ก็ไม่เยอะนะ
ครับแค่นั้น ครับ
ถือว่าไม่เยอะเลย
แค่นั้นแหละครับ
โอ้ ก็รวมกันก็ประมาณ
หมื่นหมื่นกว่าครับทางฝั่งนู้นด้วย
โอ้หมื่นกว่าหมื่นกว่า
ไปหมื่นกว่าบาท
รอบๆนะครับอันนั้นก็ทางเดินเนาะทางนู้น
ครับผม
โอ้ครับครับ อ่ะเดี๋ยวก็นี่ก็ของญาติพี่น้องนะครับทำคล้ายๆกัน แต่ว่าที่สุขนี้ยังยังไม่ได้มาอยู่นะครับแต่ว่าวางโครงการไว้โปรเจกต์ไว้ว่าทำไว้เพื่อเพื่อมาทำสวนตรงนี้ทำสวนผสมตรงนี้
ใช่ใช่
อืมยังไม่ได้มาอยู่นะครับโอ้ดูข้าวนะครับนี่ ข้าวอันนี้ของพี่สาวเรา
ของพี่สาวครับอยู่บ้านก็ติดโซลาร์เซลล์เรียบร้อย
ครับ สูแล้วก็คือเอาน้ำมาได้จาก
นี่ อ่า
จากบ่อนี่แหละบ่อน้ำใสเลย โอ้ อันนี้เน้นเน้นนามั้งครับผมว่า
ครับ
เน้นนาแล้วก็
นา
กล้วยนี่ก็เป็นของที่สุกอยู่
ครับผมอันนี้ของผมปลูก
อืม ครับ ครับเดี๋ยวเดินไปดู บ่อนี้ลึกกี่เมตรครับ
เอ่ออันนี้น่าจะประมาณแปดเมตรครับผม
โอ้โหลึกมากครับ
ลึกลึกลึกอันนี้ลึก
คือดูได้ทั้งปี
อยู่ได้ทั้งปี
ครับ โอ้นี่ข้าวงามนะครับนี่เขียวเลย ที่ผ่านมาปีนี้ที่นี่แปลงนี้งามสุดนะครับแถวบ้านผม
ในหมู่บ้านนะในหมู่บ้านเลย
อ่าครับผมในหมู่บ้านด้วยแล้วก็ที่บ้านผมด้วยแปลงนี้งามสุดแล้ว ศรีสะเกษนะครับแต่นี่อยู่สุรินทร์แต่สุดผมมาสุรินทร์เนี่ยแปลงนี้งามสุดอยู่ตอนนี้ ที่เห็นนะครับ ปีนี้อ่านี่นะครับเป็นพื้นที่ พื้นที่รอบๆแล้วก็มีเถียงนาไม่ใช่เถียงนาแล้วครับนี่เป็นโมเดิร์นอย่างดีเลย ก็อยู่นี่เลยหรือเปล่าครับพี่สาวเราเนี่ย
เอออยู่บ้านนะครับนั่นนะออกมาออกมามาอยู่นี่
แต่ก็คือทำอยู่ตลอดไม่เหมือนกับที่สุขที่ว่า เออไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าอยู่ต่างพื้นที่ทำงานอยู่ต่างพื้นที่แล้วก็ไปไปมามาไม่ได้อยู่ทำประจำใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมนะครับ นี่ ที่โล่งๆนะครับวันนี้พามาเดินเที่ยว เอ่อแปลงนาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่ครับ ดูส่งบ้าน ถือว่ามาพามาเที่ยวสวนนะครับวันนี้ ไร่นา สวนผสมด้วยแล้วก็ดูป่ากล้วยดูสวนกล้วยไปด้วยนะครับ
นี่ก็ปล่อยปลาเยอะแยะเลย
อืมปลา อืมปลาอะไรครับเป็นเป็นพวก
ปลานิลปลาตะเพียนนะครับปลาทุกอย่าง
อืม ทุกอย่างเลยผสมผสาน
ผสมผสาน
อืม
สามสิบเมตร
สามสิบเมตรลึกแปดเมตรนะครับ
ครับผม
กว้างก็น่าจะยี่สิบเนาะประมาณเอาด้วยสายตา
ครับผม ด้วยสายตาประมาณสิบห้า
สิบห้าคูณห้าเอ่อ
สามสิบ
สามสิบ นี่นี่เป็นกลไกอะไรครับนี่
อันนี้โซลาร์เซลล์ครับน้ำจาก
น้ำ
โซลาร์เซลล์
น้ำจากบ่อบาดาล
บ่อบาดาล
ปั่นขึ้นมาหาหาบ่อ
ครับผม
แล้วก็สูบจากบ่อไปไปหาไปหานา แล้วก็รดต้นไม้
ครับผม ต้นไม้
โอ้มันก็จะทำงานของมันตลอดอย่างนี้
ใช่
อืม
แดดออกมาก็
เก็บไฟแล้วก็ทำต่อ
ทำงานติด ครับถ้าแดดแรงแรงมาก
อ๋อครับนี่คือน้ำบาดาลนะครับ
นี่ไม่ไม่มีแดดแต่ออกขนาดนี้
ครับ ครับ อ่ะวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ที่สุขนู่นนะครับ คือสวนที่ เถียงนา ของพี่ที่สุขเรานะครับ อ่ะเราเดินดู
เดินเดิน
เลาะเลาะไปนะครับ นี่คือป่าข้าวที่โอ้งามจริงๆ นี่คือว่ามันมันโตตามฤดูกาลของมันเลย ข้าวตรงนี้นะครับ ของเรายังหญ้าท่วมอยู่เลยครับ นาที่บ้านผมเนี่ยยังหญ้าท่วม คือตอนนี้มันพอน้ำแล้วก็ไม่ได้เสียค่าไฟด้วยนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ โอ้ทำเกษตรแบบมันมีความเย็นด้วยนะครับปลาน่าจะเยอะนะครับ นี่มีมี มีอันนี้ด้วย มีน้ำด้วยนะครับ โอ้ เป็นที่มรดกนะครับ ก็พี่น้องมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำคล้ายๆกันนะครับนี่สามแปลง นะครับ เรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน นี่เราเดินไปนาที่สุขนะครับ นาที่สุขอยู่ตรงกลางนะครับ นี่คือบ่อที่สุขนะครับ นี่คือแปลงนา แปลงนา ปลอดสารปลอดหญ้า บางปีก็ปลอดข้าวว่างั้น <laughs> เพราะว่าหญ้ามันคุมไม่ได้กิน
ปลอดสารพิษปลอด
<laughs> ปลอดสารพิษด้วยปลอดข้าวด้วย
ปลอดข้าวด้วย
<laughs> นี่ครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ปลาเยอะแยะครับในเนี้ย
โอ้มีปลาเยอะแยะ
ครับผมวันนี้ก็ลงมาสะ
อืม ปลาพวกประประเภทไหนครับปลานี่
ปลาช่อนปลาสลิดปลานิลปลาตะเพียน
เออ ครับ
อ่าทุกอย่างครับอยู่นี้
ครับ
แต่ก็อยู่ตามธรรมชาติของเขา
เออ นี่นะครับ นี่คือเอ่อ บ่อที่สุกนะครับ นี่คือบ่อปลาที่นะ น้ำมันจะขุ่นแต่เพราะปีแรก ใช่ไหมครับ
ครับขุด ยังไม่ ขุดอันนี้สองปีสามปีแล้วครับผม
อ๋อตัวบ่อนี้หลายปีละ
หลายปีแล้วครับผม
อ๋อสองสามปี แต่ว่าไอ้พวกคันพวกไอ้คลองไส้ไก่น่ะถึงถึงปีนี้
ครับเพิ่งทำปีนี้ครับ
อ๋อครับครับอืมนี่นะครับ
อันนี้มะม่วง
นี่ยาวเท่ากันไหมครับเนาะบ่อนี้
บ่อนี้น่าจะประมาณ
ความ
ยี่สิบห้าเมตร
ยี่สิบห้าเมตร กว้างน่าจะเท่ากัน
กว้างน่าจะเท่ากัน
ยี่สิบห้าคูณสิบห้า
ครับผม
ลึกก็แปดเหมือนกันใช่ไหมครับ
สี่เมตรครับ
อ๋อลึกสี่เมตร
ตามมาตรฐานครับแต่ว่าน่าจะทำไม่ถึง
มาตรฐาน อืม
ประมาณสามเมตร
ครับ
มะม่วง
ครับ
ลง
มะม่วง อันนี้กำลังเพิ่งลงนะครับ
ลงปี ครับ
ก็เพิ่งลง ลงปีนี้เองนะครับ ก็ถือว่ามองเห็นภาพแล้วนะครับ ว่าจะลงอะไรต่อแล้วก็ รอบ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 ๆนี้ก็คือป่าอ้อยนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ ป่าอ้อย ชาวบ้านก็ยังทำไร่อ้อยกันอยู่ คือ
ก็
อำเภอปราสาทมันมีโรงน้ำตาลใช่ไหมครับ
มีมีครับ
เออปราสาทประโคนชัย
อันนี้ไม้ฮอกกานี่อ่าไม้ฮอกกานี่
นี่นะครับ นี่ลงใหม่ๆเอง นี่มากันนี่นะครับ ต่อไปถ้าโตขึ้นอีกไม่กี่ปีนะ นี่มะม่วงครับมะม่วงเป็นแถวเลย โตขึ้นอีกไม่กี่ปีก็จะร่มรื่นนะครับบัง
ตรงนี้วางแผนระยะยาว
ระยะยาวนะครับ
อ่า
ตอนนี้ที่สุขอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้สี่สิบสี่
สี่สิบสี่นะครับ ก็โว้กว่าก็คือตอนนี้ก็คือนี่แหละวางแผนไว้ช่วงปลายๆนะก็มาทำเกษตรละเลิกไม่ต้องลุยงานนอกละ
นี่ก็ฮอกกนี่เป็นแถว
ครับ อันนี้คือใช้เวลาเวลาว่างมาทำนะครับ ไม่ใช่งานหลักนะครับ จริงๆก็งานประจำก็มีนะครับ แต่ที่สุดก็แบ่งเวลามาทำเกษตรแบบนี้นะครับ ถือว่าแบ่งเวลามาเพราะเพราะชอบนั่นแหละวางแผนไว้เห็น เห็นถึงความสุขแล้วก็วางกันได้นะครับ ที่มาวางแผนแบบนี้
ใช่ใช่
อืม
เวลา ร่างกายไปไม่ไหว
ครับก็อยู่กับธรรมชาตินะครับเยอะๆนี่ก็แซมตะไคร้ไว้ด้วยนะครับ
อยู่กับธรรมชาติ
ตรงนี้แซมตะไคร้ อันนี้เราเดินรอบแล้วก็ไปเดินแปลงนู่นนะครับ ทำทำทำแยกเฉพาะเป็นสวนเป็นคลองไส้ไก่นี่กี่กี่ไร่ครับ
เอ่อตรงนี้น่าจะประมาณ ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งสองไร่
ประมาณสองไร่รวมรวมไอ้รวมบ่อรวมคลองไส้ไก่ แต่ที่เหลือก็เป็นนาข้าว
ประมาณ ครับผมสาม
อืม
สองไร่กว่า
แล้วก็คันนาก็ทำเป็นถนนแบบนี้นะครับปลูกกล้วยไปในระหว่างทางอย่างนี้
อ่าปลูกมะพร้าว
ปลูกมะพร้าวเออ
กำลัง ยังไม่ได้ลงอีกเลย
ครับ
อืม
ก็ก็ปีเดียวนะครับ เห็นผลเห็นต้นมันยืนขึ้นมา
อันนี้เพิ่งลงได้ ห้าวัน โอ้โห
มะพร้าว
สิบวันสิบวัน
สิบวันนี่พันธุ์อะไรครับนี่พันธุ์เตี้ย
อ่านี่อันนี้พันเตี้ยเพื่อนให้มา
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบ่อตรงนู้นก่อนก็ได้ครับบ่อบ่อของของญาติใช่ไหมครับตรงนี้
อ่าครับผมเดิน
อืม
ก่อนก็ได้
ครับเนี่ยเดินเดินเป็นคือคือพี่พี่น้องกันในที่ที่สามแปลงนี้ที่เราเดินดูอยู่นี้ก็คือ เอ่อเป็นที่มรดกใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่มรดกแล้วก็มาแปลงสภาพแล้วก็มาทำเป็นเกษตรกันนี่นะครับ แต่ถือว่าไฮไลท์จริงๆก็คือเอ่ออาทิสุขของเราวันนี้พามาชมสวนนะครับ ก็เห็น วิธีการทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งสามแปลงแบบนี้ เกิดเห็นผลก็คือว่ามีปลาในก็ข้าวงามแล้วก็กล้วย
กล้วย
กล้วยแล้วก็พวกไม้ป่าเราลงได้แล้วมะฮอกกานี เราลงในคันนั้น
ทำเป็นแหล่งอาหารอัน
ใช่ใช่ใช่ครับเราเห็นภาพแล้วตอนนี้คือเดินเดินมาทำคล้ายๆกันแต่แล้วจะใครชอบจะจะลงพืชแบบไหนนะครับ
อ่าแหล่งอาหาร
อ่า นี่นะครับ นี่เออน้ำไม่เหมือนกันนะสามบ่อนี่ อันนี้น้ำจะออกไปแนวแนวขุ่นกว่า
นี่คุณเพราะว่า
พ่อปลาเยอะแน่เลย
ปลาเยอะครับ
อ๋อ ครับ แล้วก็มีโรง ถ่านแปลงนี้ยังไม่มีโรงเรือนนะครับ เพราะว่า คงจะไม่ได้อยู่นา ก็มาทำเป็นช่วงแน่ๆเลยนะครับ อันนี้ใช่ไหมครับที่สุข
ใช่ใช่ครับผม
อืม
มาเป็นช่วงๆเตาถ่าน
มาเป็นช่วงๆ อันนี้คือเตาถ่าน นะครับ เตาถ่านแบบโบราณแล้วเนี่ย คือ
อันนี้ของคุณลุง
อืม ของคุณลุงนะครับ นี่มาดูน้ำแล้วถ้าทางปลาจะเยอะมากเลย
อืมปลาปลาเยอะมากครับ
เนี่ยครับ เห็นลอยคออยู่ปลานิล
เยอะมาก
อืมแล้วแล้วปลาที่บ่อเรานี่ปล่อยไปเยอะไหม
เยอะเยอะครับผมแต่ว่ามันมองไม่เห็นมันอยู่ในป่าข้าวเลย
อ๋อครับครับครับ โอ้ดีนะครับ พอมาทำใกล้ๆกันมันดูแบบร่มรื่นตาแล้วก็ มันเหมือนมีเพื่อน <laughs> มันไม่โดดเดี่ยว
ไม่โดดเดี่ยว
<laughs> เออ มันเหมือนมันเหมือน
อนาคตคึกคักแน่นอน
เออ มันเหมือนมาทำด้วยกัน มันจะมีแรงบันดาลใจว่าเอ้ยเราจะลงอะไรเราจะลงอะไร ต่อไปเราปลูกไม่เหมือนกันแล้วก็จะแบ่งกันกินนะครับ นี่คือหัวใจเลย จริงๆก็คือที่สุกวางแผนไว้ก็คือเอาไว้กิน ไม่ได้เอาไว้ขาย
ไว้กินอย่างเดียว
ไว้กินแล้วก็ที่เหลือก็แบ่งแล้วก็ทำบุญ
ใช่ใช่
นะครับ จุดประสงค์นั่นแหละครับ
จุดประสงค์
ครับได้ทำบุญด้วยได้แจก เพราะว่าเข้าวัดบ่อย
อ่า
เออต้องบอกอย่างนี้เลยว่าที่สุก ดู ดูเทรนก็รู้ครับว่าสายวัด <laughs> สายทำบุญสายธรรมะนะครับ สายความดี
ปลูกปลูกแจกอย่างเดียวครับผม
อะไรนะครับ
แจกอย่างเดียวเลยทำบุญ
อ่า ใจเป็นบุญใจเป็นบุญนะครับ นี่นี่ถั่ว
ปลูกถั่วไว้ก็นี่แหละ ปลูกถั่วไปวัด
อืม ถั่วไปวัดน่าเห็นไหม
ทำก็วัดตรงนี้ครับตรงนี้
สีเขียวๆนะครับ
อืมแต่ว่ายังไม่ได้มาทำความสะอาดเลย
เอ่ออันนี้คือแดนของเอ่อคันแดนของที่สุกแล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
อันนี้อ่าเราลงลงนี่ครับไม้มันจะ ขยายขยายไปเรื่อยๆแล้วก็อีกไม่กี่ปีผมว่าตรงนี้ก็จะร่มรื่น
อืมมฮอกกานี
นะครับ นี่มะฮอกกานีนะครับที่ปลูกอืม
อืม โอ้ วางแผนไว้
ครับ คลิปนี้ผมต้องบอกว่าต้องดูกันเรียวๆเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นที่ติดกันแล้วก็มาทำคล้ายๆกัน นะครับต่างกันที่ว่าใครได้อยู่กับพื้นที่มากกว่านี่โอ้เสียงกบโดดนะครับ
โอ้โอ้
เออนี่ครับอย่างที่เอ่อที่สุกนี้ไอ้ที่สุกนี้เขาก็ ไปไปมาๆอยู่ยังไม่ได้ลงเต็มตัวอีกสักพักหนึ่งก็จะได้มาทำที่นี่อย่างเต็มตัวนะครับ
ใช่
ให้ลงตัวทาง
ปีหน้าค่อย มาดูอีกแบบหนึ่งอ่า
ครับ ครับอ๋อมีมีแผนการด้วยนะครับปีหน้า อันนี้นะครับเราเดินรอบตรงช่วงที่เป็นคลองไส้ไก่นะครับ
คลองไส้ไก่
นะครับ
นี่ก็ปลาเยอะครับผม
ก็เป็น โอ้นี่นี่ปลาในคะนาก็เยอะ
ครับผม
ปลาใน ปลาในนานี่ก็เยอะนะครับนี่
ครับเยอะเยอะ
คือถ้าใส่เบ็ดไปเดี๋ยวนี้ก็ติดเลย
อืม
ปลาที่มันมาจากบ่อนั่นแหละครับ นี่บ่อที่สุกนี่ครับบรรยากาศ
ทั้งปล่อยด้วยครับมีปล่อยด้วย
อ๋อปล่อยในนาเนี่ย
ครับผม
ไม่คลองไส้ไก่เราลึกไหม
เออเมตรหนึ่งครับผม
โอ้แต่ว่าเราสามารถผ่านน้ำมา
ใช่ครับผ่านน้ำ
ในคลองได้
ในคลองได้ครับเพราะว่าวางท่อวางอะไรเรียบร้อยแล้ว
โอ้ครับครับอืม
เปิดตรงเดียวมันก็เปิดมานี่ได้
แต่ว่าขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ว่าว่าเราว่าจะทำอะไร
ใช่ครับ
กับกับน้ำตรงนี้
ใช่
กับพื้นที่ตรงนี้
ทำอะไรแค่นั้น
ครับพื้นที่ที่เราเดินนี่นี่คือทางเข้ามานะครับ นี่คือทางของเราเข้ามาเป็นทางเอ่อเป็นคันดินที่คันแท่ใหญ่อะครับ ที่รถเข็นเล็กๆก็ผ่านได้ผลผลิตผลทางการเกษตรได้ครับ
ผ่านได้
ที่ตรงนี้ทำเผื่อไว้เยอะเลย
ทำคือ
เมตรครึ่งแล้วมั้งครับนี่
อืม
หรือสองเมตรครับทางนี่
อืมน่าจะ
สองเมตร ถึงไหม ประมาณนี้นะนี่ที่เราเดินอยู่เนี่ย
สองประมาณสองเมตรครับประมาณสองเมตร
ประมาณสองเมตรนี่ครับปลูกหญ้าปลูกถั่วแล้วก็ปลูกกล้วย
ครับผม
นี่ที่ทางเดินเข้ามานะครับนี่มีผักบุ้งแซมด้วยนี่ไม่ได้ซื้อผักเลย
ไม่ต้องซื้อปลอดสารพิษหมด
น่านปลอดสารพิษนะครับอืม นี่นะครับพาชมสวนนะครับวันนี้ที่จังหวัดสุรินทร์ แต่ใจเราจะมาเริ่มทำจริงๆนี้คิดยังไงครับปีไหนเนี่ยที่มาจะคิดว่าเฮ้ยเราจะทำเกษตรนะ
อืมก็ คิดว่าทำไปเรื่อยๆครับปลูกเพื่อไปทำบุญอยู่ที่วัดนี่แหละครับผมแจกื
อ มก็คือเป็นคนชอบทำบุญตัวเกษตรเราทำเนี่ยก็เพื่อไปต่อยอดกับบุญที่เราทำแล้วก็งานที่เราทำด้วย
ใช่
คือเราทำงานเพื่อเพื่อบุญด้วย
ใช่ใช่
ในส่วนหนึ่งก็หมุนเวียนกันอย่างเงี้ยเหมือนกับการการทำเกษตรปลูกพืชก็หวังผลนะ
อ่าครับ
เราทำบุญเราก็คือเราปลูกปุ๊บแล้วก็คิดถึงอุ้ยอันนี้พอกล้วยมันโตขึ้นเราก็
เรา อืม อ่า
อยากเอาไปวัด
ใช่เอาไปวัด
มีความศรัทธาทางด้านนี้อยู่แล้วก็เลยทำไปมันก็เอื้อกันกับการทำบุญของเรานะกับวิถีชีวิตของเรา
ครับผม
ดีกว่านะครับเพราะว่า
เพราะว่าไม่ได้ปลูกเพื่อค้าขาย
ใช่ใช่คือคือคือหลักๆก็คือกินให้อิ่มก่อนแหละ แล้วก็แจกนะครับเออ ครับเดี๋ยวเราเดินกลับนะครับนี่คือห้องน้ำห้องน้ำโปรเจกต์นี้ไปเท่าไหร่ครับงบประมาณ
อืมตัวนี้น่าจะประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะครับทำเองหรือเปล่าครับ
ทำเอง
ไม้นี่เป็นไม้จากนาเราหรือเปล่า
จากครับผม
คือว่าเลื่อยทอนแล้วก็มาทำเป็นพวกเครื่องมันก็ประหยัดไปอีกนะไม่งั้นเราก็ต้องใช้เหล็ก
ครับ ครับผมประหยัดครับผม ใช่
นี่หมื่นกว่าบาทก็โอเคนะครับเอาไว้ ในทุ่งนาแบบนี้คือ ก็นอนได้อะนอนนาได้มีโรงเรือนมีโรงครัวแล้วก็มีที่ทำอาหาร
นอนได้ ครับ
นี่เราเดินรอบนะครับนี่สามสามแปลงนะครับนี่ทีแรกเราเดินแปลงนี้ก่อนแล้วก็มาแปลงนี้ แล้วก็แปลงนู้นนะครับนี่นะครับสามแปลง ทำทำแซมกับนาข้าวนะครับ
นี่วางท่อ
เออ
วางระบบ
ท่อระบายน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เราสูบเข้าตรงนี้ทีเดียวแล้วก็เปิดเข้ามานี้เลยตัวนี้ตั้งระดับไว้
ตั้งระดับน้ำ
อ่า
คือฝังท่อนี่ก็ตั้งระดับน้ำไว้แล้ว
ใช่
นี่นะครับแล้วก็พอได้ระดับปุ๊บมันปั่นมาได้ได้ระดับมันก็จะไหลมานี่
ไหลมานี่
ครับ
ครับผม
โอ้นี่ครับคือคือขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของเรานั่นแหละ
ใช่ครับผมฝั่งนู้นก็วางไว้เรียบร้อย
อืม ดีดีครับอืมอันนี้เราคิดเองหมดนะแผน
ใช่ครับผม
แบบทุกอย่างที่เราออกเองเนี่ยก็คือเราคิดตามหัวของเราเลย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดครับ นี่นะครับชอบอันไหนก็ทำอันนั้นครับ ก็คือ ใจรักกันนะพูดพูดอีกแบบนึงก็คือใจรัก
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ข้าวนะ
ข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
อืม
อ่า
ข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่
แต่ว่าตรงนี้มีน้ำปุ๋ยธรรมชาติก็ยังไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่อืมนะครับอ่ะเรียกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เร่งมัน
ยังไม่ได้เล่น
ครับอยู่ตามธรรมชาติอยู่ให้ปลาอยู่ไปก่อน
เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลามา
ครับนี่คือไม่มีเวลาอันนี้คือปีแรกเห็นผลขนาดนี้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงเถียงนาน้อยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ที่สุขมากครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็พาเดินเที่ยวพาเดินเที่ยวสวนนะครับสวนไร่นาสวนผสมในวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม